คุณพระอาจารย์พร้อมกันค่ะ
โอกาสนี้นะก็มีตัวแทนจากศูนย์ปฏิบัติธรรมกตัญญูสถานปฏิบัติธรรมก็จะได้ถวายกัณฑ์เทศน์เพื่อที่จะบูชาธรรมที่พระอาจารย์ท่านได้เมตตากรุณาแสดงนี้
อ่าขอบคุณ
ขอให้เรากล่าวสาธุพร้อมกัน
อนุโมทนาอนุโมทนา
พระหมอยุพรก็จะได้มอบ น้ำผึ้ง เป็น โอสถให้พระอาจารย์ได้มีธาตุขันธ์ที่แข็งแรงเป็นร่มโพร่มไทรให้กับลูกศิษย์ต่อไป
อ่าขอบคุณมาก อ่าขอบคุณ อาตมาก็มีหนังสือมาฝากนะอ่า ก็เชื่อพอกับทุกท่านนะ ก็
อืม
ขออนุโมทนาหน้าที่พวกเราได้มา ปฏิบัติธรรมในที่นี้นะ ทำให้ที่นี่ มีชีวิตชีวา นะต้นไม้ก็คงจะเจริญงอกงามเพราะว่า บุญบารมีที่เราได้บำเพ็ญ และ จิตใจที่ สว่างไสวด้วยปัญญา พรั่งพร้อมด้วยความรู้สึกตัวและการมีสติ นะแล้วก็เชื่อว่า ธรรมที่เราได้บำเพ็ญนี้จะช่วยรักษาใจของเรา ให้เป็นสุข อย่างน้อยเจออะไรใจก็ไม่ทุกข์นะ รวมทั้งสามารถที่จะเผื่อแผ่ความสุข ความสงบเย็นนั้นไปให้กับคนใกล้ชิดและให้กับ ผู้คนที่รอบตัวได้ ก็ขออนุโมทนาทุกท่านนะ
คณะสงฆ์นะครับก็ กราบ พร้อมกันครับ ขอมือกราบ
อุบาสกอุบาสิกากราบถวายความทำความเคารพพระอาจารย์พร้อมนะคะ
คืนนี้ค้างนี้เหรอ
ครั้งนี้ครับผม
นะ
ครับ
สุดท้ายเหรอ
อ่าไม่เคย อาจารย์กลับสุขตรงไหม
กลับเลย
โอกาสดีๆไปเที่ยวมหาวัน
ก็นิมนต์นิมนต์ เอาเขากราบถ่ายรูปกับพระอาจารย์ครับ
น้ำผึ้งบอก น้ำผึ้ง
ค่ะ
ถวายเอากุฏิเชิญที่บ้าน
โอ้สาธุพระอาจารย์ถวายมอบให้เข้ากับกุฏิเชียร์ที่บาง
อ๋อ สา ธุเจ้าค่ะ
เมตตา
หยิบหยิบหยิบของออกหน่อยเจ้าค่ะขออนุญาต สวยๆ ไว้ติดไว้หน้าศูนย์
ถ้าเอาโต๊ะออกคงจะดี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวยแล้ว
ได้นะ
เดี๋ยวนะ
ลิสนีอยากจะถ่ายรูปด้วย
อาเชิญเชิญ
ดีมาก
อ้าวคุย
ขออนุญาตเจ้าค่ะ ขออนุญาตเจ้าค่ะ
ไม่ได้มันหนัก
ไปซอยแล้วไปซอย
แล้วก่อนแล้ว อันนี้ห้องน้ำ